สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาคุยเรื่องการตัด ยอดแต่งกิ่งนะครับ ตัดยอดแต่งกิ่ง จะทำตอนไหนถึงจะเหมาะสมมากที่สุดนะครับ การตัดยอดนี้ บางคนก็ยังงงกันเยอะว่าจะทำยังไงตัดตอนไหน อันนี้ก็หลายสวนหลายอย่างหลายวิธีนะ แต่สำหรับสวนของผมนี้ปลูกมาได้สามปี ผมจะไม่ตัดเลยนะครับ ยอดนะครับ แนะนำเลยนะ ว่าไม่ต้องตัด ถ้าใครอยากปลูกทุเรียนและหวังเงินล้านไม่ต้องตัด ทำไมถึงไม่ตัดนะครับ เพราะว่า ต้นทุเรียน อายุ หนึ่งปีถึงห้าปี มันกำลังขยายตัวขยายกิ่งนะครับ ขยายต้น อันนี้ไม่สมควรตัดมากๆ ถ้าจะตัดให้ไปตัดตอนอายุห้าปีขึ้นไปนะ ตัดออก ตอนนั้นจะตัดได้เลยนะ ตัดให้อยู่ในระยะประมาณแปดเมตร ประมาณ หกถึงแปด เมตรได้นะ ความสูงจากใต้โคนขึ้นไป พอที่จะพ่นยาฆ่าแมลงได้ ตอนนั้นกิ่งอะไรมันก็สมบูรณ์หมดแล้ว ที่ว่าไม่ต้องตัดยอดตอนนั้นนะ เพราะว่าถ้าตัดยอดเร็วไป เดี๋ยวทุเรียนมันจะชะงักการเจริญเติบโต และเราจะได้กิ่งที่น้อยด้วยนะของผมทุกคนดูนะ อายุสามปี ตั้งพุ่มใหญ่มากนะ เป็นต้นทุเรียนต้นคู่ อันนี้ถ่ายด้านนี้จะมองเห็นต้นเดียวนะ นี่นะครับ อย่าไปตัดเลยนะครับสำหรับใครๆที่ลังเลนะ อย่าไปตัด แล้วก็แต่งกิ่ง แต่งยังไงนะ อายุทุเรียนหนึ่งปี ให้ตัดกิ่งออกได้เลยนะ กิ่งที่ไม่ใช่กิ่งหลักครับ ให้ทุกคนดูนะครับ กิ่งหลักก็ดูง่ายๆนะครับ กิ่งหลักมันต้องอยู่ ลักษณะ กิ่งเขาจะจะใหญ่กว่าในรุ่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ ช่วงตรงนี้นะครับ ส่วนใหญ่มันจะ มีพองๆมาหน่อยๆนะ แต่มันดูง่ายกว่านะ ถ้ากิ่งไหนไม่ใช่กิ่งหลัก มันจะ เล็กกว่าไปเลยนะ กิ่งพวกนั้นตัดออกให้หมดนะ เริ่มตัดออกตั้งแต่อายุ หนึ่งปีขึ้นไปนี่แต่งกิ่งนี่คือแต่งได้ตลอดนะครับ ไม่ต้องรอนะ แต่อย่าไปตัดยอด ถ้าแต่งกิ่งเร็ว สี่ปีรับรองได้ครับ ได้ขายลูกแน่นอน อันนี้กับผมสามปี ปีหน้าน่าจะไว้ลูกแล้วนะครับ อายุสี่ปีผมจะลงสารเลยนะ แล้วก็กิ่งนะครับ พยายามตัด แล้วเราก็ต้องคิดไปเรื่อยนะครับ อย่าให้กิ่งมันชนกันนะครับ อันนี้ อันนี้นะครับ นี่กิ่งนั้นมันมุมกล้องนะครับแต่จริงๆแล้วมันไม่ชนกันนะครับพยายามดูว่า ถ้าติดลูกลูกจะห้อยลงมาชนกิ่งข้างล่างหรือเปล่านะครับถ้าห้อยมาชนกิ่งกิ่งข้างล่างก็ให้ตัดออกนะครับ ตัดแต่งกิ่ง อันนั้นก็ต้องไปดูแต่ละต้นมันไม่เหมือนกันนะครับกิ่งออกซ้ายฝา แต่วันนี้ผมจะมาแนะนำให้ บางคนไม่เข้าใจ พวก คนที่ปลูกใหม่หรือเป็นมือใหม่นะว่าตัดยอดแต่งกิ่งตอนไหน กิ่งตัดได้ตลอดนะตัดได้ตลอด ยิ่งตัดเร็วนะครับยิ่งจะดีถ้าเราตัดกิ่งเร็ว กิ่งทุเรียนเราจะ ยิ่งโตขึ้นนะ ทำให้ ทุเรียนสี่ปีมีลุ้นจะได้ลูกทันทีนะครับ ของผมนี่ผมตัดออกไปเรื่อยๆนะตัดไป สามสี่ รอบนะกิ่ง ตัดจากข้างล่างไล่ไปข้างบนนะครับ แต่ว่าที่สำคัญเนี่ยยอดนี่ครับผมอย่าเพิ่งไปตัด อย่าไปตัดนะครับ ไว้ต้นใหญ่ไปเลยนะ ไว้ต้นใหญ่ แต่ที่สำคัญที่สุดคือกิ่ง กิ่งไว้ไม่ได้นะครับถ้าไว้ กิ่งเยอะไม่ตัดกิ่งที่ไม่จำเป็นออกกิ่งมันจะเล็กนะครับทำให้ต้นทุเรียนเรา ไว้ลูก ได้ ช้านะครับจะว่าสี่ปีจะติดลูกมันจะไม่ได้นะครับถ้ากิ่งมันเล็กมันจะไปห้าปีหกปีไปนู่นเลยนะ แต่ถ้าเราตัดกิ่งเร็วรับรองครับ สี่ปีได้ขายแน่นอนนะครับ แล้วก็เรื่องของยอดทุเรียนนะครับ อันนี้เชื่อผมได้เลยนะครับอย่าไปยุ่งนะครับอย่าไปตัด แต่ว่าถ้าเคยแบบ ได้สูตรไหนมามั่นใจก็แล้วแต่นะครับแต่สำหรับของผมทุกทุกคนดูนะ ผมไม่ตัด ดูสภาพต้นเป็นยังไงนะครับ ต้นสวยเป็นทรงเจดีย์ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ เวลาแต่งกิ่งนะครับ อย่า อย่าตัดใบออกเยอะนะครับ ใบที่ว่านี้คือ นี่นะครับ จากอันนี้เป็นโคนกิ่งเข้ามาขั้นขั้นนี้นะครับ ตัดออกไม่ต้องเยอะนะครับตรงนี้ตัดกิ่งเล็กๆนี่ออกนิดหน่อยพอนะ อย่าอย่าตัดกิ่งออกเยอะนะครับอย่าไว้เป็นหางม้าเด็ดขาดนะครับ ต้องไว้ให้เป็นพุ่ม ให้ใบเยอะนะครับ ถ้าใบเยอะมันจะพาต้นทุเรียนเราโตเร็วนะ ใบเยอะแต่กิ่งข้างใน ต้องไม่ซ้อนกันนะ กิ่งข้างในต้องไม่ซ้อนกัน จากโคนกิ่งมาถึงปลายกิ่ง อย่าตัด กิ่งเล็กออกเยอะนะครับอันนั้นมันก็ไม่ดีนะ อย่าไว้เป็นหางม้าเด็ดขาด ถ้าไว้แบบนั้น ยากที่จะได้ตังค์นะครับ ถ้าใบน้อยมันจะเปรียบเสมือน พวก ห้องครัวนะครับ เวลา มันติดลูกเลี้ยงลูก มันก็ เลี้ยงลูกได้น้อยนะครับ ลูกมันจะร่วงหล่นนะครับ ใช้ยาเทวดาก็ไม่อยู่นะครับ ธรรมชาติ มันเป็นแบบนั้นนะครับ ยาเทวดายากี่หมื่นกี่พัน ก็ไม่อยู่นะครับ ใบต้องเยอะ กิ่งต้องไม่ซ้อนกันนะครับ อย่าตัด กิ่งเล็กจากโคนกิ่งไปปลายกิ่งเยอะ อย่าไว้เป็นหางม้าแค่นั้นนะครับ แต่กิ่งต้องตัดออก กิ่งไม่ตัดออก ก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับ ไม่ได้เหมือนกัน ยอด ห้ามตัด ขายลูกสักสองรอบแล้วค่อยตัดก็ได้นะครับ ผมกะว่าสักห้าหกปีเดี๋ยวผมค่อยตัด แต่ผมจะดูก่อนนะครับว่า ทุเรียนไปถึงอายุห้าปีมันจะประมาณไหน แต่ว่าหลังจากห้าปีนี้ตัดได้นะครับ ตัดได้เลย ใครอยากตัด แต่บางแปลงเขาไม่ตัดอีกนะครับ เขาไว้สูงยาวไปเลยนะครับ ยิ่งมี สูงเยอะ โอกาสติดลูกก็เยอะ เพราะว่าลูกส่วนใหญ่โคนกิ่งมันไม่ค่อยติดนะครับ ข้างล่างๆนี้มันไม่ค่อยมีลูกนะครับ ต้นทุเรียนปกติ มันจะติดอยู่ปลายยอดนะครับ ส่วนใหญ่ ติดกิ่งที่อยู่สูงๆนะครับ แล้วกิ่งข้างล่างนะครับ ไม่นานมันจะตายเองด้วยนะครับ กิ่งที่อยู่ได้มันจะอยู่กิ่งสูงๆกันนู่นนะครับ ถ้าเราตัดยอดเข้าไปอีก ทำพุ่มต่ำๆมันนี้จบเลยนะ ว่าจะขายได้ล้านก็ได้สักสองแสนนะครับ ถ้าทำแบบนั้น และ ยอดกับกิ่งมันสัมพันธ์กันนะครับ เราไม่ตัดยอด แต่เราต้อง ตัดกิ่งนะครับ กิ่งที่ไม่จำเป็นต้องตัดออกให้หมดนะ ตัดกิ่งก็ทุกคนน่าจะรู้นะครับว่ากิ่งแท้กิ่งเทียมอยู่ยังไง กิ่งเทียมก็ มันจะกิ่งเล็กๆ ออกตรงๆก็ตัดออกไปก่อน กิ่งแท้ด้วยกัน ถ้าอยู่ซ้อนกันก็ให้ตัดออกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ มีแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ